สำหรับเรื่องของการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบจากเรื่องของค่าครองชีพนะฮะประเด็นหนึ่งก็คือค่าก๊าซหุงต้มในครัวเรือนหรือว่า LPG นะฮะเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.ก็ได้มีการหารือ
อืม
แล้วก็มีมติเห็นชอบในงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น วงเงินส่วนนี้อยู่ที่ประมาณ 302 ล้านบาท เพื่อขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาผลกระทบราคา LPG กับกลุ่มที่มีรายได้น้อย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิม อยู่ที่ 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน
ค่ะ
นะครับ ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ในช่วงเดือนตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้นะครับ
ค่ะ
โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้สิทธิ์ส่วนนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม
อืม
ถึง 31 ธันวาคมปีนี้